ใส่หม้อน้ำไม่ได้ครับไหนๆก็ถ่ายแล้ว หม้อน้ำแตกครับ อันนี้ไฟหน้ารถ ถอดหมดเลยนะ จริงแผงแอร์นั้นต้องถอดออกนะแผงแอร์ก็ใช้ไม่ได้เบี้ยว จริงต้องถอดออกไม่งั้นตอนเคาะใส่ยากครับ ไฟก็ถอดไฟออกด้วยนะแล้วก็ถอดไอ้นั้นออกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันหักไอ้ส่วนนี้นะ ถอดปัดน้ำฝนออกก่อนนะ มันได้อยู่ ไฟอันนี้ มันดึงออกได้ครับเคาะอันนี้ออกได้ถอดน็อตออกแล้วนี่น็อตสี่ตัวเนี่ยเลย เอาค้อนตีแรงก็หลุดแล้วฝั่งนี้ ขานี้นะ หม้อน้ำตัวใหม่มาใส่แล้วแต่มันใช้ไม่ได้ ใส่ไม่เข้าครับ ใส่หม้อน้ำตัวใหม่แต่ใส่ไม่เข้าไปข้างหน้ารถตรงนี้ มีปุ่มอยู่ ปุ่มมันต้องมีรูเข้านะ เดี๋ยว รูเปล่าวะ ข้างต้องข้างนี้ ต้องข้างนี้ ท่อน้ำมาหาเครื่องยนต์ อย่างนี้ครับท่อมาหาเครื่องยนต์ตัวนี้ <coughs> ปุ่มอย่างนี้ ใส่ปุ่มแล้วไม่เข้า ปุ่มอยู่ ใส่ไม่ถึง เข้าอยู่ ไม่เข้าวะ ว่ะตัวเก่าไม่เข้า โอ้นี่ ไม่เข้าสูง ต้องหาอะไรมารองยางขึ้นอยู่ รองหม้อน้ำมันต่ำ เดี๋ยวหาอะไรมารองก่อน ต้องมีท่อยางมารองอ่ะ ท่อยางมารองหม้อน้ำเลยนี่นะ รองสองอัน มีท่อยางมารองอ่ะ นี่ครับ อย่างนี้ ใส่ไม่เข้า เข้าแล้ว โอ้ จริงหม้อน้ำได้เลยครับอันนี้มันไม่ถึง นี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวา มันจะอยู่อย่างนี้นะหน้ารถ <coughs> ปกติอยู่อย่างนี้ครับ เข้าไปในรถ ต้องดันในนี้ขึ้นเนี่ยดันขาขึ้นครับ ตรงนี้ข้างนี้ <coughs> ขาตัวนี้มันต้องยาวถึงได้ขาไม่ได้ ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ60ประมาณ60ครับ60เซน ตรงนี้แหละ ตรงนี้ประมาณ57ทางนี้ต่ำ นี่สูง ต่ำ ต้องดันในนี้ขึ้นเนี่ยดันในตัวนี้นะตีมขึ้นเนี่ย ประมาณ60อะ ต่ำกว่ากัน3เซนครับ อันนี้ใส่น็อตได้ไหม โอ้ ตรงนี้ได้แล้วน็อต ต่ำข้างหนึ่งแล้ว เบอร์ 10ไว้อะ ใส่น็อตก่อน ขาตัวนี้ได้ <coughs> ตรงนี้ได้ใส่น็อตได้ ข้างขวานี่ข้างขวานะข้างขวาไม่เสีย ข้างขวาไม่เสีย อยู่หน้ารถ อยู่ข้างขวาข้างขวาไม่เสียข้างซ้ายเสีย จริงตัวนี้ต้องสูงประมาณนี้ เบรกครับถอดเบรกหลังครับ สูงต้องประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ59ครับ59ประมาณ70อ่ะ70ประมาณ70อ่ะตอนนี้เหมือนกันต้องดีประมาณอีกเส้นหนึ่ง ไม่งั้นปิดฝากระโปรงไม่ได้70 นี่ไม่ถึงอันนี้ห่างไว้ตั้งเท่าไหร่ห่างไว้ตั้ง3 เซน ห่างไปตั้งขนาดนี้นะ มันขึ้นมา แต่หม้อน้ำไปไม่ได้ <coughs> ข้างล่างไม่น่าเสีย ตอนแรกนึกว่าขาล่างมันเสียขาล่างไม่เสียนะครับขาเนี่ย เสียตัวนี้นะเสียตัวนี้ต้องดันตัวนี้นะ อันนี้ขึ้น เนี่ยเบี้ยว ทางนี้เบี้ยวไหม เหมือนกันเลย ตอนแรกนึกว่าขาล่าง เนี่ยมันชนมาข้างนี้เห็นไหมมันเละ ช่างที่คนก่อนเขาใส่เขาเลยไปตัดขาหม้อน้ำออก ไอ้จันไรจริงช่างอันนี้ดู ช่างคนเก่าเขาใส่ไม่ได้นะเขาตัดขาหม้อน้ำออกตัดอย่างนี้นะครับเนี่ย สองข้างเลยนะ ตัดไอ้ขายึดออกเพื่อให้ใส่ให้ได้ โอ้ยตายเลย ตัดขายึดหม้อน้ำออก เช้าว่าจะขึ้นลิฟต์อยู่ไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวต้องขึ้นลิฟต์ สูงหน่อย แต่ทำมางี้ดีเหมือนกันนะเปลี่ยนใหม่เลยทั้งอันนะ เนี่ยเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยก็ดีไปอย่าง ไม่ต้องซ่อมครับถอดเปลี่ยนเลย เราดันแต่พวกนี้เอาพวกนี้ไม่เสียไม่ถึงหรอก ถอดเปลี่ยนอันนี้ทั้งอันเลยอันนี้ก็เปลี่ยนได้มีขายอยู่ แต่หมดเป็นหมื่นอ่ะ เนี่ยแต่เคาะเอาได้ ไอ้ตัวนี้เวลาเคาะไม่ต้องดึงหรอกตัดออกเลยครับตัดนี่นะตัดออกเนี้ยตัดเลย ตัดแล้วเอามาเคาะข้างนอก เราไม่ต้องไปดึงไอ้นั้นหรอกล้าสมัยหรอก ครับผม เดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวแป๊บเดียว หม้อน้ำไม่ได้